วิธีการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน โดยสภาการพยาบาล ตอนการดูดเสมหะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการดูดเสมหะ สำลีปราศจากเชื้อ ถุงมือสะอาด สายดูดเสมหะที่สะอาดปราศจากเชื้อ เครื่องดูดเสมหะ สวมหน้ากากอนามัยและสวมถุงมือ2ชั้น ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำสบู่ก่อนดูดเสมหะทุกครั้ง ในส่วนของการเตรียมผู้ป่วย จัดท่านอนศีรษะสูง 30 องศา เพื่อป้องกันการสำลักและการขาดออกซิเจน ก่อนดูดเสมหะทุกครั้ง ควรกระตุ้นให้ผู้ป่วยหายใจลึกๆ 2-3 ครั้ง และควรดูดเสมหะก่อนอาหาร เมื่อเราเตรียมความพร้อมทั้งอุปกรณ์และผู้ป่วยกันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มขั้นตอนการดูดเสมหะ โดยเริ่มจาก เช็ดที่ข้อต่อด้วยสำลี ปราศจากเชื้อชุบแอลกอฮอล์ 70% ก่อนดูดเสมหะ แกะสายดูดเสมหะต่อเข้ากับเครื่องดูดเสมหะ เปิดเครื่องดูดเสมหะและปรับแรงดันตามความเหมาะสม สอดสายดูดเสมหะอย่างนุ่มนวลลงไปลึกถึงคอหอย โดยยังไม่ดูดเสมหะเพื่อป้องกันภาวะปอดแฟบ ควรหยุดพักประมาณ 20-30 วินาที ระหว่างการดูดเสมหะในแต่ละครั้ง เพื่อป้องกันภาวะพร่องออกซิเจน เมื่อผู้ป่วยไอ ให้ดึงสายขึ้นมาเล็กน้อย จึงเริ่มดูดเสมหะ โดยใช้หัวแม่มือปิดรูบริเวณตรงข้อต่อ แล้วค่อยๆดึงและหมุนสายขึ้นมา ระยะเวลาที่ใช้ในการดูดเสมหะแต่ละครั้งไม่ควรนานเกิน 10 วินาที หลังดูดเสมหะเรียบร้อย ให้ล้างสายดูดเสมหะด้วยน้ำสะอาดที่เตรียมไว้ ม้วนสายยางดูดเสมหะที่ใส่ในปากผู้ป่วยให้อยู่ในอุ้งมือ และถอดถุงมือชั้นนอกทิ้ง โดยให้คลุมเก็บสายยางดูดเสมหะไว้ในถุงมือ และเช็ดข้อต่อด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ 70% ก่อนเก็บสายดูดเสมหะให้เข้าที่ ปิดเครื่องดูดเสมหะ กรณีดูดเสมหะครบ 3 ครั้งแล้ว แต่ผู้ป่วยยังมีเสมหะมาก ให้เว้นระยะการดูดเสมหะซ้ำอย่างน้อย 2-3 นาที จากนั้นจะเริ่มทำความสะอาดช่องปาก โดยจะแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้งเช้าเย็น โดยระหว่างแปรงฟันต้องตะแคงหน้าผู้ป่วยไปข้างใดข้างหนึ่ง เพื่อป้องกันการสำลักระหว่างแปรงฟัน และปรับแรงดัน 100-120 มิลลิเมตรประหลอดขณะแปรงฟัน ดูดน้ำสะอาดใส่ไซลิงค์และฉีดทำความสะอาดหลังจากแปรงฟันเรียบร้อยแล้ว ทำจนกว่าจะไม่มีฟองหรือเศษอาหารตกค้าง เช็ดทำความสะอาด และจัดท่าให้ผู้ป่วยนอนในท่าที่สุขสบาย ติดตามวิธีการดูแลผู้ป่วยที่บ้านเพิ่มเติมได้ที่ YouTube สภาการพยาบาล TNMC